ยกให้มันดีๆหน่อย ของไม่ใช่บาทสองบาทลำพังสินค้าพวกนี้ มันแพงกว่าลมหายใจของแกอีก รู้ไหม
ครับท่านประธาน
ไปสิ ฉันเป็นถึงเจ้าของบริษัท ต้องมาจ้ำจี้จ้ำไช มันใช่ได้ที่ไหนเนี่ย
Hi, boss. I'm just arrived. I'm coming up to meet him.
เออเดี๋ยวก่อนนะครับ เออเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
Boss, I'm talking to you later. I'm crash or something. Oh my god.
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มา เข้ามา How could you do this to me? นี่ฉันจะพูดภาษาอังกฤษกับแกทำไมเนี่ย เพราะคนอย่างแกคงฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก
เออขอโทษนะคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
เธอเป็นใครอ่ะ
เออหนูเป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
โถแค่ประชาสัมพันธ์เหรอ Just a receptionist.
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออคุณผู้หญิงคนนี้เขาถอยรถมาชนของของเราครับ
โกหก I'm not doing that. ฉันถอยรถของฉันอยู่ดีๆ แกเอาของมาขวางเอง
แต่ของ
อย่าเถียง You don't have the right to talk to me like this.
เกิดอะไรขึ้นเหรอมิว
แม่บ้านเหรอ
ค่ะ
แม่บ้าน หน้าตาเซ่อซ่าแบบนี้ ลองภูมันดูซะหน่อยดีกว่า You can be just only a housekeeper cause you don't know any English.
Yes, I'm a housekeeper. Even though I'm a housekeeper, I can speak English. Anything you would like to say?
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
เออผู้จัดการคะ พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ รถลูกค้าชนกับของของเราค่ะ
นี่ บริษัทนี้ยังมีใครอีกไหม เรียกกันมาถามให้หมด ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะได้ลดตัวมาตอบทีเดียว Nonsense.
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า คุณคงจะมาติดต่อเสนองานกับท่านประธานใช่ไหมครับ
Yes ฉันเป็นแขกของคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญนั่งรอสักครู่นะครับ
อย่า
เดี๋ยวคุณบีมดูแลเรื่องประกันให้ลูกค้าด้วยนะ
ค่ะผู้จัดการ
รปภออกไปประจำจุดได้แล้ว
ครับ
ส่วนเธอแม่บ้านไปเอาน้ำมาให้ลูกค้า
ค่ะ ผู้จัดการ
ดีมาก ทำงานแบบนี้แหละ สมแล้วกับการเป็นขี้ข้า
อะไรนะ นี่รปภมันก่อเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่เคยได้ยินหรือไงคำว่าลูกค้าคือพระเจ้า
แล้วเรื่องรปภจะให้ผมจัดการยังไงดีครับท่านประธาน
ไล่มันออก ส่วนลูกค้าที่มาเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
ไม่เป็นไร ผมเข้าใจครับผู้จัดการ
มิว ออกไปแล้วจะไปทำอะไรอ่ะ
คงต้องไปสมัครเป็นรปภที่บริษัทอื่นแหละ เอ่อผู้จัดการครับ ผมขอขึ้นไปลาท่านประธานก่อนได้ไหมครับ อย่างน้อย ท่านก็เคยเมตตารับผมเข้าทำงาน
ได้สิ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ขอบคุณครับผู้จัดการ
โทษนะคะ เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ถามอีกแล้วเหรอ บริษัทนี้มันถามเป็นแต่ประโยคนี้หรือไง So upset.
ฉันก็อยากรู้ไงว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
อยากรู้ไปทำไม ป้ามีตำแหน่งขี้ข้าระดับไหนในบริษัทนี้ อ๋อ สภาพอย่างป้าคงเป็นแม่บ้านสินะ right?
สภาพฉันมันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นเจ้าของล่ะเธอจะเชื่อไหม
ฮะ เจ้าของ Impossible อย่างป้าเนี่ยนะ จะเป็นคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย No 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 I can't believe
เดี๋ยวเธอก็จะรู้ว่าฉันเป็นใคร
ขออนุญาตค่ะ
นี่ ขนาดแม่บ้านยังพูดภาษาอังกฤษเลย ถ้าเธอเป็นเจ้าของจริง ไหน ลองพูดให้ฉันฟังหน่อยสิ please
ทำไมฉันต้องพูดทำตามที่เธอบอกด้วย
อย่างนั้นเธอก็เป็นคุณจุ๋มกำมะลอนะสิ <laughs> ยายป้ากำมะลอ
หืมจี๊ดเลยมันจี๊ดเลย จำเอาไว้นะภาษาเขาเอาไว้สื่อสารไม่ได้เอามาด้อยค่าเหยียดหยามกัน
อืม
The person like you are not deserve my job.
นี่คุณคือ
ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ ท่านคือ คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย เจ้าของบริษัทนี้ครับ
หนูขอโทษค่ะ หนูมาจากบริษัท ซี วี เอ็ม จะมา
Stop. No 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 ไม่ต้องพูด มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น Get out.
แล้วงานที่หนูจะนำมาเสนอนะคะคุณจุ๋ม
เอาพับใส่กล่องแล้วเอากลับบริษัทเธอไป ไป
ขอโทษค่ะ I'm sorry.
ท่านครับ รปภจะมาลาท่านครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ให้งานผมทำ แต่ตอนนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับ ผมไปก่อนนะครับท่าน
คนที่อยู่ใกล้ตัวกลับไม่ดูแลแต่คนที่มาของานทำกลับไป take care เขาฉันนี่มันแย่จริงๆเลยนะ ไม่ต้องลาไม่ต้องออกไม่ต้องไปไหนทำงานอยู่ที่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าบริษัทไปดูงานที่ญี่ปุ่นเธอกับแม่บ้านไปด้วยกันนะ
แล้วใครจะเฝ้าบริษัทล่ะครับท่านประธาน
ไม่ต้องฟงต้องเฝ้ามาหรอกบริษัทไม่หายอยู่แล้ว
ขอบคุณครับท่านประธาน
เป็นเกียรติจริงๆเลยค่ะที่โครงการของเราได้ต้อนรับผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างคุณหยก
ขอบคุณมากค่ะ
ส่วนนี้เป็นรายละเอียดของโครงการแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบริษัทของเรานะครับดูแลเรื่องการพัฒนาอสังหา โครงการ Home Office เป็นโครงการแนวใหม่ที่เราเพิ่งเริ่มทำครับ
เนื่องจากเป็นโครงการแนวใหม่ ทางบริษัทได้จัดทีม interior ไว้บริการลูกค้า โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ดีเลยค่ะ ฉันก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แบบนี้ถ้าได้ดูตัวอาคารจริงๆ ก็คงจะดีนะคะ
ตัวอาคารจริงจะเสร็จในอีกสามเดือนค่ะ แต่ถ้ารอถึงตอนนั้นยอดจองอาจจะเต็มก่อนนะคะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออความจริงอาคารตัวอย่างกำลังตกแต่งภายในอยู่ เราลองเข้าไปดูที่นั่นดีไหมครับ
จริงเหรอคะ ดีเลยค่ะ ฉันจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าจะจองดีไหม
งั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ ด้านนี้ค่ะคุณหยก
ค่ะ
นุก เดี๋ยวเธอไปพักกินข้าวก่อนก็ได้นะ
อ้าว แล้วไม่พักพร้อมกันเหรอครับ
นุกไปพักก่อนก็ได้ ผัดกันงานจะได้เสร็จไว
อืม ก็ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
จ้า
โห โครงการใหญ่กว่าที่คิดอีกนะคะเนี่ย
แน่นอนค่ะ โครงการของเรามีพื้นที่หลายขนาดค่ะ เรายังมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ถ้าคุณหยกต้องการ
จริงเหรอคะ โครงการดีมากเลยค่ะ
งั้นเราไปชมด้านในกันเลยดีไหมครับ
ไปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของตัวอาคาร อาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดนึง คุณหยกโอเคใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ ฉันเข้าใจ
ภายในอาคารสา สามารถเปิดหรือกั้นห้องได้เลย สามารถเปิดหรือกั้นห้องได้เลยนะครับ
อะไรนะคะ
นี่ไอ้ไปบอกคนนั้น หยุดก่อนสิ พวกเรากลับแล้วค่อยทำต่อ
ครับ
จะดีเหรอคะ แบบนี้งานก็ล่าช้าสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณหยกรอตรงนี้สักครู่นะคะ ไป เดี๋ยวฉันไปด้วย
เออคุณ
เคาะเสียงดังขนาดนี้ ไปเคาะฝาโลงแกนึงไป
คุณ คุณ เป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนไหม
อีกนิดเดียวหัวฉันก็แตกแล้ว
ทำงานภาษาอะไรของแก ไม่ดูคนบ้างเลยหรือไง
นี่คุณ แล้วใครใช้ให้เข้ามาในพื้นที่อันตราย โดยไม่ใส่ safety ล่ะคะ
หน่อย เป็นแค่คนงานก่อสร้างทำมาเป็นปากดีอวดภูมิ ถ้ารู้ดีนะทำไมถึงไม่รู้ล่ะ ว่าฉันเป็นถึงผู้จัดการของที่นี่
รีบขอโทษพวกฉัน แล้วไสหัวออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ ฉันมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ฉันต้องทำให้เสร็จ
หืม
คุณว่าคะ ฉันว่าเรากลับดีกว่าค่ะ ปล่อยให้เขาทำงานเถอะค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณหยก พนักงานทำผิดก็ต้องให้เขารู้จักขอโทษ
ทำไมฉันต้องขอโทษด้วยล่ะคะ ในเมื่อเป็นความผิดของพวกคุณที่ไม่ใส่ safety เข้ามาในเขตก่อสร้าง พวกคุณละเลยความปลอดภัยเองนะคะ
แกหาว่าพวกฉันละเลยความปลอดภัยงั้นเหรอ ไอ้หมวกก่อสร้างของแก มันปลอดภัยนักสินะ มันปลอดภัยใช่ไหมแกตอบฉันมาสิมันปลอดภัยใช่ไหมมันปลอดภัยใช่ไหม
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ คุยกันดีๆก็ได้ เขาเป็นลูกน้องคุณนะคะ
คุณหยกคะ อย่าไปสนใจพนักงานระดับล่างอย่างมันเลยค่ะ
ใช่ครับ พนักงานอย่างมัน พวกเราจะทำอะไรก็ได้
เออ แต่ว่า
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ พนักงานแบบนี้บริษัทไม่เก็บไว้ให้เสียชื่อเสียงหรอกค่ะ
หืมแก
เดี๋ยวก่อนครับ ผู้จัดการจะทำแบบนี้กับคุณลูกหมูไม่ได้นะครับ
ทำไม มันเป็นใคร ทำไมฉันถึงจะสั่งสอนมันไม่ได้
ก็ คุณลูกหมูเขาเป็น ลูกของคุณเดชา เจ้าของบริษัทนี้ไงครับ
เจ้าสัวเดชา
เจ้าของบริษัท
แล้วทำไมถึงมาทำงานก่อสร้างแบบนี้ล่ะคะ
ฉันต้องรับช่วงต่อจากคุณพ่อ แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องบริหาร ฉันก็เลยมาเริ่มเรียนรู้งานที่นี่ ก็แค่นั้น
คุณลูกหมู ฉันผิดเองเลยค่ะ ที่ให้ท้ายลูกน้องแบบนี้
คุณวาทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับ
อะไร ก็แกเป็นคนเริ่มนี่
ผู้จัดการ
มันก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละค่ะ คนหนึ่งทำผิดแต่ไม่ยอมรับ อีกคนก็ใช้อำนาจในทางที่ผิด พนักงานแบบนี้มีแต่จะสร้างความเสียหายให้บริษัท ฉันขอไล่พวกคุณออก
ไล่ออก
ไล่ออก
คุณลูกหมูอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
คุณลุงหมูครับให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ อำนาจที่มีอยู่ในมือ ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด ก็เท่ากับว่าคุณดูถูกตัวเอง มันไม่ได้น่าภูมิใจอะไรนักหรอก คุณนุกคะ
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ ฉันมีธุระต้องไปสาสางนิดหน่อย
ได้ครับ
คุณลูกหมูคะเดี๋ยวก่อนสิคะอย่าเพิ่งไป
คุณลุงหมูครับฟังพวกเราอธิบายก่อน เฮ้ยเราจะทำไงดีครับผู้จัดการ
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะฉันจะเอาไปไม่รอดเลย
ไม่น่าทำตัวเองแบบนี้เลย
โอ๊ยป้า ผัดยังไงเนี่ยให้มันมีกลิ่น เอาเอาป้า หูทวนลมหรือไงไม่ได้ยินที่หนูพูดเหรอ
หรือว่าป้าเขาหูตึงวะ
มันจะติดเสื้อผ้าเราไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
โอ๊ยป้า ได้ยินไหมเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งไปหมดแล้ว
อ้าวผัดกะเพราถ้าจะไม่ให้มีกลิ่นหนูก็ต้องไปทำกินเองที่บ้านนะ
หืมป้ากวนฉันเหรอฉันเตือนด้วยความหวังดีนะกลิ่นมันตลบอบอวนเดี๋ยวมันไปเข้ารถหรูคนอื่นเขาป้ามีปัญญาชดใช้เหรอ
น่ะรถเขาจอดอยู่นั่นน่ะป้าเห็นไหม
ไม่กลัวหรอกจ้า เพราะรถคันนั้นมันเป็นของฉันเอง
ฮะรถป้า
รถหรูของป้าขายอาหารตามสั่ง ใช่เหรอ
ใช่จ้า
โอ้ยป้าถ้าป้ามีรถหรูหนูคงมีเครื่องบินส่วนตัวแล้วแหละ
นี่นี่ป้าไม่อยากจะคุยนะที่บ้านผมอ่ะมีรถถังจรวดแล้วก็เรือดำน้ำด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าของรถหรูเขามาแล้วยืนตรงนี้
อ่ะได้แล้วหนู
ขอบคุณครับท่านเจ้าของรถหรู
ถ้าป้าจะรวยขนาดนี้ต้องให้พวกหนูกินฟรีแล้วมั้งคะ
ไม่ได้นะหนูนี่มันของซื้อของขาย
ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่มื้อนี้ขอติดไว้ก่อนนะสิ้นเดือนเจอกัน
ไปก่อนนะท่านเจ้าของรถหรู
หนูหนูเดี๋ยวก่อนสิหนู
สวัสดีพนักงานใหม่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอล เค ที Group ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัว ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากให้ช่วยเหลือ ก็บอกได้เลยนะ
ค่ะ ท่านประธาน
ครับท่านประธาน เอ่อว่าแต่ ท่านประธานสวยๆเก่งๆแบบนี้ มีแฟนแล้วหรือยังครับ
ยังไม่มีจ้ะ แต่ว่ามีสามีแล้ว
อ๋อเอ่อครับ
เอาล่ะเอาล่ะ ที่ฉันเรียกพวกเธอมาวันนี้ ก็เพื่อที่จะบอกว่า ฉันจะแจกอั่งเปาให้พนักงานทุกคนนะ
จริงเหรอคะท่านประธาน
เออแต่พวกเราเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานเองนะครับ
ฉันให้จริงๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน
ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน
รวยๆเฮงๆนะครับ
จ้า นี่ก็เลิกงานแล้ว กลับบ้านไปพักผ่อนกันได้แล้วไป
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ โอ้โอ้ว้า เห็นในที่ฉันเห็นไหมอ่ะ
โอ้ my god
วาริน ปีเตอร์ เดี๋ยวไปซื้อข้าวที่หน้าบริษัทให้ฉันหน่อยสิ พอดีฉันมีงานที่ต้องรีบเคลียร์ด่วน เอาเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวก็ได้
ท่านประธานกินอาหารตามสั่งด้วยเหรอคะ
นั่นสิครับ ผมนึกว่าชอบอาหารหรูๆซะอีก
อาหารตามสั่งหน้าบริษัทนี่แหละ อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาแล้ว
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะท่านประธาน ไปปีเตอร์ นี่ป้า ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ ก็เอาไปส่งข้างในด้วยนะ พอดีพวกฉันขี้เกียจรอ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปส่งให้
แต่ป้าไม่ต้องเอารถ BM เข้าไปส่งนะ เดี๋ยวมันจะใหญ่เกิน
จริงครับ เป็นแค่แม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ป้าไม่น่าหัวสูงใฝ่สูงเลย
ป้าใฝ่สูงยังไงเหรอ ป้าไม่เข้าใจ
ก็ป้าเอาเงินที่มีไปซื้อของที่มันราคาเกินตัว แทนที่ป้าจะเก็บเอาไว้ใช้ ตอนที่ไม่มีแรงจะขายข้าว
ระวังนะคะป้า แก่ไปขับรถหรูไม่ไหว ปล่อยทิ้ง เสียดายแย่เลยนะ
อิจฉาเหรอ อิจฉาละสิ มาทรงนี้ พวกหนูยังหนุ่มยังสาว เอาเวลาที่มาว่าคนอื่นไปพัฒนาตัวเอง ให้ซื้อรถหรูแบบฉันได้ก่อนไหมจ๊ะ
นี่ป้า ฉันไม่ได้อิจฉาป้า
ใช่ มีอะไรให้น่าอิจฉา แค่รถหรู ใครๆเขาก็ซื้อได้
ฉันมีฐานะ มีเงิน ฉันซื้อ ฉันไม่เดือดร้อน แต่ลองคนอย่างพวกเธอไปซื้อสิ จะเป็นยังไง คิดดูดีๆนะ
ป้า ไม่ต้องมาสอนหนู ป้าไม่ใช่แม่หนูสักหน่อย
ใช่ แม่ฉันเขาไม่ใฝ่สูงแบบนี้หรอก
ฮ่า ป้าว่าพวกหนูอิจฉาป้าจริงๆแล้วล่ะ เพราะพวกขี้อิจฉามักสรรหาแต่คำดูถูกคน
ว่าฉันแบบนี้รถป้าได้กลายเป็นเศษเหล็กแน่ปาเตอร์
ไป จัดการเลยว่ะ
ทุบสิ ทุบเลย คันละสามล้านนะ ฉันอนุญาตให้ผ่อนจ่ายได้
เอาไงดีเตอร์
กลับไปทำงานสิ มีตังค์จ่ายเขาไง เฮ้ย
เอาข้าวไปส่งท่านประธานด้วยนะ ไปดิ
คนสมัยนี้
หงุดหงิดจริงๆเลย
อ้าวปีเตอร์วาไม่รอเอาเข้าเหรอ
เอ่อ ป้าเขาบอกว่าคนเยอะนะครับ เลยให้พวกเราเข้ามารอข้างใน เดี๋ยวป้าเข้ามาส่ง
อ๋อจ้ะ นี่เงินเอาไว้จ่ายค่าเข้านะ
ค่ะ แหม ฉันละหมั่นไส้ป้านั่นจริงๆเลย มีรถหรูเข้าหน่อยทำมาเป็นสั่งสอนพวกเรา
ฉันก็หมั่นไส้เหมือนกัน จะทำไงได้อะก็พวกเราไม่มีเงินซื้อรถอย่างป้าเขา
โทษนะจ๊ะเอาข้าวมาส่งจ้า
ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง
ตกลงส่งที่ไหนจ๊ะ
โน่น ห้องโน้น
จ้า
สงสารจังเลยนะจ๊ะป้า
ข้าวท่านประธานหกแบบนี้ ป้าก็ต้องไปทำใหม่นะสิครับ เฮ้ยแต่แบบนี้คงไม่ขาดทุนหรอกมั้งป้า
แต่ถ้าขาดทุนป้าก็เอา BM ไปจำนำ เอาเงินมาทำทุนร้านป้าก็ได้นะจ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าวกระจัดกระจายแบบนี้
เอ่อคุณป้าค่ะ คุณป้าเขาไม่อยากให้ท่านประธานกิน เขาเลยปาทิ้งค่ะ จริงไหมปีเตอร์
อ๋ออ๋อจะจะใช่ครับ ตามนั้นเลย
จริงเหรอคะ คุณแม่
คุณแม่
ใช่ ป้าขายอาหารตามสั่งคนนี้แหละ คือแม่ของฉันเอง และไม่มีแม่คนไหนหรอกนะ ที่จะทิ้งข้าวของลูกได้ลงคอ
ว่าขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะคุณป้า
ผมขอโทษนะครับคุณป้า
เขาอิจฉาแม่นะลูก
อิจฉา
ใช่
แต่ป้าไม่ต้องเอารถ BM เข้าไปส่งนะ เดี๋ยวมันจะใหญ่เกิน
จริงครับ เป็นแค่แม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ป้าไม่น่าหัวสูงใฝ่สูงเลย
ป้าใฝ่สูงยังไงเหรอ ป้าไม่เข้าใจ
ก็ป้าเอาเงินที่มีไปซื้อของที่มันราคาเกินตัว แทนที่ป้าจะเก็บเอาไว้ใช้ ตอนที่ไม่มีแรงจะขายข้าว
ระวังนะคะป้า แก่ไปขับรถหรูไม่ไหว ปล่อยทิ้ง เสียดายแย่เลยนะ
ใช่ครับคุณผมขอโทษจริงๆนะครับ
ออกไป ออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
ท่านประธาน
เดี๋ยวก่อนลูก แม่ว่าเขายังเยียวยาได้ พวกเธอจำไว้นะ การที่เราเห็นคนอื่นมีในสิ่งที่เราไม่มี เราควรยินดีไม่ใช่ริษยา
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีในสิ่งที่คนอื่นมีบ้างก็ได้นะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จงยินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็น และมีความสุขในชีวิตของเรา โดยไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นก็พอ
พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
พวกเราเข้าใจนะครับ พวกเราจะปรับปรุงตัวนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน